สัญญารักสัญญาลวง ตอนที่ 16 ในอดีต โสดายาทำพิธีครอบผีใส่พ่อเจ้ายศราช เพื่อให้ตกอยู่ในอำนาจของมนต์ดำและหลงใหลในเสน่ห์ของแม่เจ้า ปิ่นแก้วได้แต่เตือนสติและให้เจ้านางน้อยแพงทองช่วยแก้มนต์เสน่ห์ให้พ่อเจ้าได้สำเร็จจนพ่อเจ้ายศราชได้สติกลับคืนมาสั่งลงโทษขังคุกโสดายารวมทั้งสินจันทร์ แก่นฟ้าและบัวคำเพื่อรอการตัดสินโทษอีกครั้งเช่นเดียวกับปัจจุบันที่โสดายาคิดทำเสน่ห์ใส่อนิกอีกครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จแถมยังถูกวิวันที่ยอมร่วมมือกับเทิดไทยจัดการอีกทางทำเอาโสดายาเกือบพลาดท่าโสดายาจึงคิดรวบรวมเพชรที่เหลือเพื่อเพิ่มพลังพร้อมๆกับการปรากฏขึ้นของเพชรเม็ดที่4กนิษฐาที่อยู่กับอนุชนั่นเองโสดายาตัดสินใจชิงเพชรจากอนุชจนอนุชได้รับบาดเจ็บสาหัส สัญญารักสัญญาลวงตอนที่ 17 อนิกต้องการเห็นถึงความจริงในอดีตที่ยังค้างคาจึงนั่งสมาธิเพื่อระลึกย้อนกลับไปจนเห็นว่าในอดีตสินจันได้สร้างบริวารนามว่าอู่แก้วและแหกคุกออกมาได้พร้อมกับโสดายาและจัดการสะกดพ่อเจ้ายศราชให้ตกอยู่ในอำนาจมนต์ดำอีกครั้งพร้อมกับกวาดล้างเจ้านางน้อยแพงทองโชคดีที่แพงทองหนีเอาตัวรอดไปได้และปิ่นแก้วกลับต้องถูกจับตัวไปแทนกลับมาที่ปัจจุบันวีวันจำต้องยอมร่วมมือกับเทิดไทยอีกครั้งเพื่อขอเพชรอังคุดมารักษาอนุชส่วนเทิดไทยก็ต้องการให้วิวันเอาเพชรมัชชิมาออกมาเช่นกันเพื่อล่อให้โสดายาลงมือชิงเพชรอีกครั้งเทิดไทยจะได้มีโอกาสกำจัดได้ทั้งโสดายาและได้เพชรทั้งหมดไว้ในครอบครองและเพื่อให้แผนสำเร็จเทิดไทยจึงยอมสละดวงตาหนึ่งข้างเพื่อบูชาองค์ศิลาเทพเพื่อใช้เป็นไม้ตายในการสะกดและกักขังให้โสดายาร่างแข็งกลายเป็นหินรวมถึงวิวันที่คิดไม่ถึงว่าจะถูกเทิดไทยหักหลังเช่นกัน สัญญารักสัญญาลวงตอนที่ 18 สินจันรู้ว่าโสดายากำลังเพลียงพล้ำพ่ายแพ้ต่อเทิดไทยจึงรีบตามมาช่วยโสดายาหลุดจากอำนาจศิลาเทพแล้วช่วงชิงเพชรทั้ง4เม็ดกลับมาได้อีกครั้งพร้อมทั้งกำจัดศัตรูอย่างเทิดไทยให้สิ้นซากรวมถึงฉวยโอกาสได้กำจัดวิวันให้พ้นทางในขณะที่วิวันหมดทางสู้เพราะกำลังถูกสาปให้แข็งเป็นหินโชคดีที่อนิกตามมาช่วยไว้ได้ทัน จนได้รับบาดเจ็บสาหัส โสดายาเห็นพ่อเจ้าเจ็บหนัก เพราะตนเองพลั้งมือก็ตกใจยอมใช้เพชรอังคุดมาช่วยรักษา จนอนิกไม่ถึงกับความตาย ก่อนที่วินไทยจะมาช่วยพาวิวันและอนิกหนีไปพร้อมกับชิงเพชรอังคุดไปด้วย งานนี้โสดายาแค้นแทบกระอัก เพราะไม่มีเพชรอังคุดก็ไม่สามารถรักษาสินจันที่อาการหนักเช่นกัน โสดายาจึงบุกเมืองบางบทเพื่อชิงเพชรอังคุดกลับคืนมา พร้อมกับทำลายเมืองบางบทให้ราบคาบไปในคราวเดียวกัน ติดตามชม สัญญารักสัญญาลวง ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 กดเลข 33